คนเวียดนามคนแรก 4T ลุยลีกยุโรป ย้ายซบ คูเซโบรู ทีมดังวอลเลย์บอลลีกตุรกี วันที่ 12 เมษายนจากกรณีที่ ทรานทิทานทุย หรือ 4T กัปตันทีมชาติเวียดนามไม่ไปต่อกับ PFU Blue Cat หลังจบวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2023-2024 หลังอยู่ด้วยกันมา 3 ซีซั่นล่าสุดวอลเลย์บอลพลัสสื่อตุรกีรายงานว่า ทรานทิทานทุย ดาวเด่นทีมชาติเวียดนามจะย้ายไปเล่นลีกยุโรปกับทีมคูเซโบรู ทีมอันดับ 5 บนลีกสูงสุดวอลเลย์บอลตุรกี ทรานทิทานทุยเซ็นสัญญากับคูเซโบรูเป็นเวลา 10 เดือน เพื่อช่วยเสริมแกร่งทีมในฤดูกาล 2024-2025 สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นนักวอลเลย์บอลเวียดนามคนแรกที่ได้ไปลุยลีกยุโรปขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ